สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอแนะนำการใช้เว็บไซต์ MonkeyEveryday นะคะ monkeyEveryday.com เป็นแพลตฟอร์ม Self-Learning ออนไลน์ที่สามารถวางแผนการเรียนเฉพาะบุคคล เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายของนักเรียนแต่ละคนได้ค่ะ เรามาเริ่มกันที่หน้าแรกเลย หน้าโฮมเพจจะเป็นหน้าที่มีเนื้อหาอัปเดตล่าสุด ที่จะมีเนื้อหาคอยอัปเดตเรื่อยๆ โดยพี่ๆแอดมินนะคะ กับเนื้อหายอดนิยมที่นักเรียนนิยมเรียนกันมากที่สุดในช่วงนี้ค่ะ ทางด้านบนก็จะมีแถบค้นหาบทเรียนที่อำนวยความสะดวกให้นักเรียนเข้ามาค้นหาบทเรียนที่ตัวเองสงสัยหรือสนใจได้ โดยเว็บไซต์จะแสดงผลลัพธ์ที่เกี่ยวข้องกับการค้นหานั้นๆนะคะ เรามาดูที่ฟีเจอร์แรกของเราเลยค่ะ My Everyday My Everyday เป็นฟีเจอร์ที่สามารถให้นักเรียนวางแผนการเรียนตามเป้าหมายเฉพาะบุคคลได้ในหลากหลายวิชาเลยค่ะ เดี๋ยวจะสาธิตการวางแผนการเรียนให้ดูนะคะ สมมุติเลือกเป็นวิชาคณิตศาสตร์ นักเรียนจะสามารถเลือกระดับการศึกษาและเป้าหมายของการเรียนในแต่ละคนได้ เมื่อสร้างเสร็จ ระบบจะสร้างแผนการเรียนที่เหมาะสมกับเป้าหมายของนักเรียน จากนั้นสามารถเริ่มเรียนได้เลยค่ะ นักเรียนสามารถโหลดชีตประกอบการเรียน แล้วปริ้นออกมาดูประกอบวิดีโอ หรือในกรณีที่มีแท็บเล็ตสามารถใช้แท็บเล็ตเขียนพร้อมดูวิดีโอไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนดูวิดีโอจบแล้วนะคะ สามารถทำแบบฝึกหัดหลังบทเรียนได้เลย เมื่อลองตรวจคำตอบแล้วพบว่ามีข้อผิด นักเรียนสามารถคลิกเพื่อดูคำใบ้แล้วลองแก้ก่อนได้ค่ะ ในกรณีที่นักเรียนทำไม่ได้ ก็สามารถดูคำใบ้ได้เช่นกันค่ะ เป็นเสมือนครูที่คอยมาไกด์นักเรียนเวลาทำแบบฝึกหัดค่ะ ในกรณีที่นักเรียนทำผิด แก้แล้วยังผิด หรือทำไม่ได้ สามารถกดดูเฉลยได้เลยค่ะ ฟีเจอร์ต่อมานะคะ My Library ค่ะ ในกรณีที่นักเรียนสนใจเนื้อหานอกเหนือจากแผนการเรียนของตัวเองใน My Everyday นะคะ น้องๆ สามารถเข้ามาที่ My Library ได้เลยนะคะ ฟีเจอร์จะเป็นเหมือนห้องสมุดที่มีเนื้อหาตามระดับชั้นและวิชา เพื่อให้นักเรียนสามารถเลือกเรียนและทำแบบฝึกหัดได้ตามที่สนใจค่ะ วิธีการเรียนก็จะคล้ายๆกับการเรียนใน My Everyday เมื่อสักครู่นะคะ ฟีเจอร์ไฮไลท์ของเราอีกฟีเจอร์หนึ่งเลยก็คือ My Exam นะคะ ในฟีเจอร์นี้เราจะเป็นคลังข้อสอบเก่า และข้อสอบที่ทางทีม MonkeyEveryday ได้ออกแบบไว้ เพื่อให้นักเรียนได้สามารถเข้ามาฝึกฝน เพื่อเตรียมตัวในการลงสนามสอบจริงนะคะ เดี๋ยวลองสาธิตการทำข้อสอบให้ดูนะคะ นักเรียนสามารถเลือกข้อสอบที่ต้องการทำได้เลย แล้วโหลดข้อสอบมา เหมือนเดิมนะคะ นักเรียนสามารถปริ้นหรือในกรณีที่มีแท็บเล็ต สามารถเปิดทำประกอบกันได้แบบนี้เลยค่ะ ระบบจะให้เวลาทำข้อสอบตามจริงเลยนะคะ นักเรียนสามารถฝึกเสมือนทำข้อสอบจริงได้เลย โดยกระดาษคำตอบในระบบจะรองรับทั้งโจทย์ที่เป็นปรนัยและอัตนัยค่ะ เมื่อทำข้อสอบเสร็จนะคะ ระบบจะวิเคราะห์เนื้อหาที่นักเรียนอ่อนหรือเก่งในแต่ละบท เพื่อให้นักเรียนสามารถนำไปปรับปรุงและอ่านเพิ่มเติมได้ถูกจุด นอกจากนี้ยังมีเฉลยข้อสอบทุกข้อแบบละเอียด ให้นักเรียนสามารถทบทวนได้ค่ะ ข้อสอบที่นักเรียนเคยทำไปแล้ว จะรวบรวมอยู่ในประวัติการสอบนักเรียน เพื่อให้นักเรียนเห็นภาพรวมว่า เราควรฝึกฝนเพิ่มเติมในวิชาไหน และนักเรียนสามารถกดเข้าไปดูพัฒนาการของตัวเอง เพื่อวางแผนการเรียนในอนาคตได้ค่ะ ฟีเจอร์สุดท้ายนะคะ My Chat ในทุกๆหน้าค่ะ เราจะมีพี่เซียนจ๋ออยู่ข้างล่างตรงมุมหน้าจอนะคะ เพื่อเป็น support ให้น้องๆ ในกรณีมีคำถามเกี่ยวกับเนื้อหาการเรียน หรือการใช้เว็บไซต์นะคะ นักเรียนสามารถทักแชทเข้าไป และจะมีทีมงานเข้าไปคอย support นักเรียนได้ตลอดเลยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเว็บไซต์ MonkeyEveryday นะคะ หวังว่าเว็บไซต์ของเราจะสามารถช่วยให้นักเรียนบรรลุเป้าหมายของตัวเองได้นะคะ